สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจ้าแนวทางของวันที่สิบเจ็ดเดือนสองจ้าสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดเนาะจ้าวันจันทร์จ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าละก็ตาม เคยจะสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่สิบเจ็ดจ้าสำหรับสูตรเดิมเดิมสูตรหลักของเราเดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจ้า ผลของวันที่สิบสี่วันศุกร์ที่ผ่านมาจ้า สำหรับสูตรเด่นจะให้ไปที่เด่น สามกับเก้าวิ่งลูดจ้าการเด่นหนึ่ง สำหรับผลจ้า หกตัวคือ สองเก้าสี่หกสี่เจ็ดจ้าสำหรับแนวทางของเฮานี่คือสรุปให้แบบง่ายๆละค่ะเนาะ แนวทางของเฮานี่คือเข่าล่างชุดหกตัวเนาะจากเก้าสองจะเข้ามาสองเก้าอันนี้คือล่างหกตัวเนาะถ้าพี่น้อง เอฟ ซี จะได้นำไปเป็นแนวทางของล่างหกตัวถือว่าเขาเน้นๆเลยเนาะจ้า สำหรับสองตัวล่างกับบนนี่คือผ่านไปเนาะจ้าสองตัวบนสองตัวล่างคือสี่หกบนคือหกสี่เจ็ดสี่เจ็ด โอ้โหสี่บนสี่ล่างกันเลยทีเดียวถ้าจับสี่ได้ตัวเดียวนี่ถือว่าปังเนาะมาซาเลียงเลยเนาะจ้าสี่หกแล้วก็สี่เจ็ดพะนะ อือหือก็เฮามีสามหกสามเจ็ดเข้ามาสี่หกสี่เจ็ดเนาะจ้ะ อือหือ อ่ะสำหรับผลคือตามนี้เลยเนาะส่วนสุดสามตัวก็พลาดไปจ้ะ ตามกันต่อจากกับแนวทางลาวพัฒนาของวันจันทร์จากวันที่สิบเจ็ดจ้า ลาวพัฒนาแอดจอยลงให้สองสูตรเนาะจ้ามีสูตรเม็ดเดียวเนาะ สำหรับวันศุกร์ที่ผ่านมาสูตรเดิมสูตรลักของเฮาพลาดไปแต่ว่าสูตรเม็ดเดียวของเฮาปังเนาะจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งเม็ดเดียวกันก่อนจ้า ขอโชว์ผลงานก่อนสักนิดหนึ่ง สำหรับ ลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียววันที่สิบสี่จะให้เด่นตัวเดียววิ่งรูดตัวเดียวจ้าวันที่สิบสี่ให้เด่นไปที่หกวิ่งรูดจ้าแนวทางของเฮามา ล่างจ้าตัวกับสี่หกหกสี่จ้า อ่านี่คือสูตรเม็ดเดียว ลาวพัฒนาจอยลงให้สองสูตรตามที่เคยอธิบายไปในคลิปก่อนๆเลยเนาะลงให้สองสูตรเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะจ้ะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจ้ะ มักตัวใดแบบใดสามารถเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะจ้ะ สำหรับ สูตรเดิมสูตรลักแกเด่นวิ่งรูดสองตัว วันนี้ให้ไปที่เด่นศูนย์กับหนึ่งจ้ะโอ้โหเด่นต่ำ อ่าเปลี่ยนปากกาก่อนจะแป๊บหนึ่ง โอ้เด่นนี่เด่นหวยลาวพัฒนาของไอ้จอยมื้อนี้สูตรเดิมสูตรลักนี่เลขเด่นเรียงเลยเด้อนี่ ศูนย์กับหนึ่ง กันเด่นสอง อ่าเด่นชุดเด่นของเฮาศูนย์กับหนึ่งสายวิ่งสายรูดของเฮาถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปรูดได้จ้ามักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปรูดได้เนาะศูนย์กับหนึ่งจะหรือว่าถ้าบ่มักศูนย์กับหนึ่งกะ เม็ดเดียวให้จอยให้ตัวใดฟันไปตัวใด รับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้า สำหรับเด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์จ้า จับคู่ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง สำหรับเด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งจับคู่มี หนึ่งหกสำหรับกันเด่นสองจะมีสองสาม อย่าลืมเบิ่งชุดกันด้วยละกันเนาะสองสี่สองห้าจ้าชุดกันนี่คือสามคู่ สามตัวบน เลขเด่น ศูนย์สองหนึ่ง เจ็ดศูนย์สี่ หนึ่งเจ็ดสาม สองห้าเจ็ดจ้า อ่า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า เด่นศูนย์รูดศูนย์ศูนย์สองศูนย์สี่ หนึ่งห้าหนึ่งหกจ้ะ กันเน้นไปที่หนึ่งสี่อ่าสองสี่จ้ะสำหรับ สามตัวบนเน้นไปที่เจ็ดศูนย์สี่ ตามด้วยหนึ่งเจ็ดสามละกันจ้ะสำหรับตัวเด่นตัวเน้นคือตามนี้เลยจ้ะ มักตัวได้ชอบตัวได้จดไว้แค่ไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกที่หนึ่งละกันเนาะสำหรับแนวทางของเฮาเนาะจ้ะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข่าและก็มีรุดเนาะจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะถ้ามักถ้าชอบคอยตามจำมือนี้คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆละกันเนาะจ้ะ งวดก่อนนี่คือสี่มาบนมาล่างถ้าศูนย์สี่มามื้อนี้ก็คอยมาบนมาล่างถ้าหนึ่งสี่มาก็ขอให้เด้งบนเด้งล่างละกันเนาะจ้ะขอให้โชคดีมีชัยกันทุกคนทุกท่านจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยละค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า